ครับตอนแรกนัดกันว่าจะเข้ามาแล้วเมื่อเมื่อสักพักหนึ่ง ได้โทรเข้ามาบอกว่า คนขับเรือเนี่ยเปลี่ยนใจ
อืม
จะขอไปพบกับท่านทนายษิทราก่อน
อ่า
ก่อนที่จะมาพบตำรวจ
อืม
ครับขอไปปรึกษาทนาย
การ
ษิทราก่อน
การเข้าให้ข้อมูลทำไมถึงขั้นต้องรอคุยกับทนายก่อนเลยอะครับ
เอ่อผมไม่มั่นใจครับ
อืม
ก็ก็อาจจะฟังจาก สื่อเยอะก็เลย มีความวิตกกังวล
ค่ะ
ครับ
คือก่อนหน้านั้นเขาก็รับปากกับทางทางผู้กำกับไว้ว่าจะเข้ามาตอน
ใช่ใช่ ครับ
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีใช่ไหมคะท่าทีท่าทีของทนายความนี่คือ
ครับครับนัดหมายกันเรียบร้อย
มีการบอกรายละเอียดเพิ่มเติมนอกจากว่าขอไปปรึกษาทนายษิทราก่อนไหมคะ
ไม่ไม่มีครับบอกแค่นี้เอง
เขาไม่ได้บอกว่าเขากังวลเรื่องอะไรยังไง
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะ
ผมก็โทรไปเอง จะถามรายละเอียดว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่จะได้นัดหมายกันก็ยังไม่รับสาย
ค่ะตอน
โทรไปหลายรอบ
บอกเขาไปไหมคะว่าคือเป็นการมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมหลังจากที่เมื่อคืนก็ไม่มีข้อมูลอะไรให้กับตำรวจเลยเขียนเพียงแค่ชื่อลงในกระดาษ
ครับ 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 ครับก็คุยกับทนายไปแล้วว่าให้เข้ามา ก็ ตอนแรกนัดหมายกันดิบดี ก็น่าจะเปลี่ยนใจ
ค่ะ
ครับครับ
แล้วเขาบอกไหมครับว่าวันนัดต่อไปที่เขาพร้อมจะเข้ามาเนี่ยคือเมื่อไหร่
ยังไม่ได้แจ้งครับครับ
ทีนี้เราต้องออกเป็นถึงขั้นเป็นหมายเรียกอะไรอย่างนี้ไหมครับผู้กำกับ
ก็เดี๋ยวจะให้สืบสวนรายงานการสืบสวนขึ้นมาก็ จะสอบพยานตรงนี้เก็บ ไปตามขั้นตอนนะครับถ้าถ้าถ้าไม่เข้ามาจริงๆก็คงต้องออกหมายเรียก
แต่ว่าคดีนี้คือเท่าที่ดูจากหลักฐานหลายอย่างเนี่ยคือการออกมาให้ปากคำของเพื่อนเขาที่อยู่บนเรือด้วยมันมีส่วนสำคัญจำเป็นจะต้องออกหมายเรียกให้มาโดยเร็วไหมคะเพราะว่ามันจะได้คลี่คลายหลายๆอย่าง
ครับครับ ครับเพราะตอนนี้เนี่ยได้สอบปากคำปู่ที่ฝากจอดเรือแล้วก็เด็กที่ปล่อยเรือ รวมถึงกำลังจะเอา ร้านอาหารที่ไปไปทานกันนะครับ
ค่ะ
มาสอบก็สอบพยานแวดล้อมไปก่อนแล้วก็ถึงจะ ถึงเรียกออกหมายเรียกให้มาสอบครับถ้าไม่มาจริงๆกันนะแต่คิดว่ามาครับไม่น่ามีปัญหาอะไร
อืม อืม
อย่างนี้คนขับเรือมีความผิดตามกฎหมายไหมครับผม
เอ่อ ก็ต้องดูอีกทีครับว่าว่าพฤติการรายละเอียดเป็นยังไงครับ
ค่ะเรื่อง
แต่
อย่างหลายคนเคลือบแคลง
ของ
ครับ
ของเรือว่าเรือถูกต้องตามกฎหมายไหมครับตรงนี้เราตรวจสอบมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ยังยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ตรวจรายละเอียดนะฮะแต่รู้ว่า เจ้าคนขับเนี่ยได้ซื้อเรือต่อมาอีกทีหนึ่งครับ
ท่านผู้กำกับคะเรื่องของใบประกอบเรือเนี่ยค่ะทางกรมเจ้าท่าก็มีการบอกว่ามันมีการหมดอายุละตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม
ครับครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
แบบนี้ความผิด
ครับเดี๋ยวก็ต้องขอขอจากเจ้าของเรือมามาตรวจสอบ
ค่ะ
ต้องรอเข้ามา ครับ
ท่านครับจากการตรวจสอบเรือตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วเนี่ยฮะมันมีข้อพิรุธอะไรบ้างนอกเหนือจากคำให้การของเพื่อนที่บอกว่าพลัดตกลงไปในน้ำ
อืม
เอ่อยังยังไม่ยังไม่มีนะครับก็เราให้พิสูจน์หลักฐานตรวจอย่างละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นร่องรอย บนเรือเอ่อรอยขูดขีดรอย คราบเลือดมีไหม คราบไวน์คราบอะไรต่างๆแก้วที่ใช้กันวันนั้น ตรวจ ดี เอ็น เอ ตรวจเส้นผมตรวจทุกอย่างครับครับ
ตอนนี้พอจะ
เรือตอนนี้ก็ได้ได้ ได้อายัดไว้สั่งว่าไม่ไม่ให้ใช้
ตอนนี้พอจะระบุได้ไหมครับว่ามีการดื่มแอลกอฮอล์กันก่อนที่จะล่องเรือไปในแม่น้ำเจ้าพระยาหรือว่าไปดื่มในเรือลำนั้น
เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตยังไม่ตอบเดี๋ยวเพราะว่าจะต้องไปสอบร้านอาหารที่เขาไปไปทานกันแต่คิดว่าดื่ม
ถ้าในกรณีที่เขาดื่มแอลกอฮอล์กันแล้วขึ้นไปที่เรือเนี่ยครับ
ครับ
จะมีความผิดอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ดื่มคงไม่ผิดแล้วนอกจากคนคนคนขับนะครับครับ
อืมตอน
ครับ
และการการที่ไม่ได้เข้ามาพบวันเนี้ยครับ มีความเป็นไปได้ไหมครับว่าอาจจะรอให้ฤทธิ์ของแอลกอฮอล์หมดก่อน
ก็ อาจจะเป็นไปได้
อืม แล้วข้อหาของผู้ขับเรือค่ะท่านผู้กำกับเบื้องต้นเนี่ย ถ้าดูตามกฎหมายแล้ว
เบื้องต้นพื้นฐานก็คือ ประมาทนะครับครับครับ
ค่ะ ทำให้ผู้อื่นสูญหาย
ครับครับเราเราเรายังไม่ ไม่ได้ตัดประเด็นนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นประมาทไม่ว่าจะเป็นประเด็นเจตนาหรืออะไรก็แล้วแต่ยังไม่ได้ตัดประเด็นเลยต้องสอบปากคำดูรายละเอียด
ทางครอบครัวของคุณแตงโมได้
ครับ
สอบถามหรือว่าทางตำรวจได้ได้สอบถามไปกับทางคุณแม่เพิ่มเติมไหมคะหรือว่าพี่ชายเพราะว่าเห็นบอกว่ามาแจ้งความไว้ตั้งแต่ตอนตีห้าแล้วตอนนี้ก็คือเงียบหายไปเลยไม่มีใครรู้ว่าอยู่ที่ไหน
อ๋อยังยังครับครับยังครับครับ
อืม
คือถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องรอพบศพแล้วก็ใช้นิติ นิติเวชเนี่ย
อืม
ตรวจพิสูจน์นะครับว่า หลังจากพบศพแล้วเนี่ยตรวจพิสูจน์แล้ว เสียชีวิต ก่อน ก่อนตกน้ำมีน้ำในปอดมีอะไรไหมอะไรเงี้ยครับมันมีวิธีการตรวจอยู่ครับ
ค่ะ น้ำหนักของของตำรวจทีมชุดค้นหาตอนนี้ให้น้ำหนักเรื่องของการสูญหายไปเลยหรือว่าเสียชีวิตแล้วคะขออนุญาตถามเพราะว่ามันก็ผ่านมาสิบแปดชั่วโมงแล้ว
ก็ ก็นานแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับครับก็รอลุ้นรอลุ้นอยู่
อืม
จากการสืบสวนสอบสวนเรามีหลักฐานไหมครับว่าคุณแตงโมได้ขึ้นไปอยู่บนเรือจริงครับ
ขึ้นไปอยู่บนเรือจริงตอนตอนตอนไปรับเรือที่อู่ คนปล่อยเรือเนี่ย ยืนยันว่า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 ลงจริงครับลงมาในเรือจริง
อืม
แต่ตอนตอนตอนดึกแล้วเนี่ยอันนี้ไม่ทราบเดี๋ยวต้องต้องไล่รายละเอียดอีกที
คืนเกิดเหตุเห็นบอกว่ามีเพื่อนแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่อยู่ในที่เกิดเหตุให้การที่เหลือก็คือหายไปเลยครับคนที่ผ่านมา
ครับครับ
อันนี้จะเป็นการเลี่ยงเพื่อที่จะ
อืม มาให้ข้อมูลไหม
ไม่อยากตรวจแอลกอฮอล์หรืออะไรหรือเปล่า
ก็คงเป็นไปได้หมดนะครับครับ
การการตามเพื่อนเขาทั้งห้าคนเนี่ยคือยากไหมคะที่ผู้กำกับเห็นบอกว่าก็คือ ไม่ไม่ยอมรับโทรศัพท์เลยแล้วก็ต้องใช้ชุดสืบเพื่อที่จะตามตัวจนติดต่อทนายได้อย่างเงี้ยค่ะให้ให้
ครับ ครับคือทนายเนี่ยน่าจะรู้หมดแล้วว่าเป็นใครทีนี้ถ้าถามจากทนายก็คงได้หมดนะครับครับ
ค่ะ อืมค่ะก็คือเขาก็ไม่ยอมที่จะรับโทรศัพท์คือให้พูดผ่านทนาย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ผู้กำกับคะตอนนี้ในเบื้องต้นนะคะทั้งห้าคนนะคะ ที่อยู่ในเรือเนี่ย มีอ่าคดีอะไรหรือเปล่ามีคดีหรือยังคะ
เอ่อยังไม่ได้ตรวจสอบ
เข้าข่ายความผิดอะไรด้วยไหมคะ
มีความผิดอะไรหรือเปล่า
นอกจากคนขับเรือแล้วที่ประมาท
อ๋อไม่มีครับครับครับ
คือตอนนี้ก็ยังไม่มี
ครับครับ นอกจากถ้ามีสารเสพติดอะไรก็ว่ากันอีกทีครับ
แล้วบุคคลทั้งห้าเนี่ยเป็นใครบ้างประกอบอาชีพอะไรพอจะระบุได้ไหมครับหนึ่งในนั้นมีทนายความด้วยหรือเปล่า
ไม่มีครับทนายความแต่คนอื่นยังไม่ทราบครับ
อืม
ก็คือทั้งห้าคนนี้ก็คือมีทนายเข้ามาทีหลังที่จะมาช่วยในการ
ครับ
สู้คดีนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ
เบื้องต้นเราระบุตัวได้ทุกคนแล้ว
เอ่อ รู้แน่ๆคนหนึ่งคนสองคนครับคนขับกับอีกคนหนึ่ง
ผู้จัดการด้วยไหมคะ
ครับครับครับ เอ่อยังไม่ทราบรายละเอียด
อืม เพราะเท่าที่ดูจากภาพที่มันได้มีการเผยแพร่ไปก่อนตอนช่วงเช้าอย่างเงี้ยค่ะก็คือมีผู้จัดการแล้วก็มีคุณปออยู่ด้วย
ครับครับ ครับ ครับ ก็ตามที่เห็นในเรือครับ
อ่าคุณปอก็ยัง ยังไม่ที่จะยังไม่สะดวกที่จะเดินทางมาหรอคะ
ครับตอนแรกเนี่ยมีผู้จัดการตอนแรกจะมาครบห้าคนแล้วก็ โทรมารอบสองบอกว่าผู้จัดการกับคนขับเรือจะมาก่อนเพราะคนอื่นเนี่ยกำลังลงเรือไปตามหาคุณโมอยู่ยังไม่สะดวกที่จะมาก็เลยบอกอ้าวสองคนก็สองคนก็มาแต่ตอนหลังก็เปลี่ยนใจหมดไม่มา
อืม
อยากฝากถึงเพื่อนคุณแตงโมยังไงบ้างครับเพราะว่าแต่ละคนที่อยู่บนเรือเป็นคีย์แมนสำคัญว่า สิบแปด
เออ
ชั่วโมงแล้วยังไม่มาเลย
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็
ครับ
ครับ
ค้นหากันต่อเนื่องเลยมันก็
ครับ ครับ
เหน็ดเหนื่อยกัน
เอ่อ ก็ให้ให้รีบมาให้ปากคำนะครับเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองที่ ลงเรือ ครับ
เราจะต้องเราผู้กำกับจะต้องนำทั้งห้าคนเนี้ยค่ะไปตรวจหาหาสารอะไรในร่างกายด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ ก็เดี๋ยวต้องอันนี้ต้องเอ่อถามความสมัครใจเขาอีกทีหนึ่งครับ
แต่ว่าถ้าเกิดมันเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของวันที่เกิดเหตุไปแล้วเนี่ยค่ะเรื่องของสารที่มันอยู่ในร่างกายอย่างเงี้ยมันจะยังคงค้างไหมคะตามหลัก
ถ้ามันจะหายไปไหมคะ
ของการตรวจ หาสารอย่างเงี้ย
เอ่อไม่ตอบได้ไหมครับเดี๋ยว ครับขอไม่ตอบดีกว่า
อืมเขาอาจจะใช้เหตุผลนี้ว่าแบบเลี่ยงไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ความจำเป็นอะไรเงี้ย
ครับ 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 มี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 วิธีตรวจอยู่ครับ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 
อืม
ท่านครับสุดท้ายนี้อยากให้ท่านย้ำถึงประเด็นที่เราตั้งข้อสงสัยไว้ครับว่าตั้งไว้กี่ประเด็นอะไรยังไงบ้างครับ
เอ่อก็คือไม่ไม่ตัดประเด็นนะครับเรื่องความของความประมาทหรือ ไม่ประมาทก็ดี หรือว่า เอ่อเล่นกันผลักกันอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวต้องต้องดูในในรายละเอียด
ค่ะ
รวมถึงนิติเวชนิตินิติเวชที่ต้องตรวจสอบในใน ศพที่พบนะครับ
ท่านไม่ได้มีโอกาสคุยกับครอบครัวของแตงโมหรือยังครับเขาสงสัยในประเด็นอะไรบ้างกับอุบัติเหตุในครั้งนี้
ใครนะครับ
คุณแม่หรือพี่ชายเขาหรือครอบครัวเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ได้คุยกับครอบครัวของแตงโมบ้างหรือยังครับเขาสงสัยอุบัติเหตุครั้งนี้ยังไงบ้าง
อ๋อยังครับยังครับครับ ครับยังครับครับ
ยังครับ
อืมก็คือตั้งแต่ตอนตีห้าที่เข้ามาก็มีแค่ตำรวจเจ้าของคดีที่ได้ได้รับเรื่องไว้แล้วก็ไม่ได้คุยเลยเหรอคะ
ครับ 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 มีแต่ตำรวจเนี่ยครับที่
อืม
ติดตามอยู่คนอื่นยังไม่ไม่อยากจะเข้ามาพบเลย
ส่วนตัวท่านผู้กำกับคิดว่ามันมีอะไรผิดแปลกหรือมีเงื่อนงำไหมคะดูแล้วมันแบบ
อ๋อ
ทั้งที่ก็เป็นเรื่องของคนคนพลัดตกน้ำตกเรือเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็บ่ายเบี่ยงที่จะมาให้ข้อมูลกันหมดเลย
ครับ ก็ เป็นคน สาธารณะนะครับคนของประชาชนก็ก็คงไม่อยากจะ มาพบผู้สื่อข่าวเยอะ
อืมแต่มันเป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับชีวิต
ครับ
อืม โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ หมายเรียกนี้จะจะจะต้องออกวันไหนคะท่านผู้กำกับ
เอ่อ
วันนี้เขาปฏิเสธไปแล้วบ่ายเบี่ยงไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาครับ เดี๋ยวนัดนัดนัดอีกทีเดี๋ยวผมมา
แต่ว่าจะออกภายในให้มาภายในวันพรุ่งนี้ไหมคะ
ครับ
หรือว่าคืนนี้
อ๋อเอ่อยังครับยังยังเขาจะสอบพยานให้หมดก่อน ถ้าถ้าไม่มาจริง
ตอนนี้สอบไปสอบไปกี่ปากแล้วคะ
สอบไป สองปาก ครับ
คือ
ก็ก็เด็กอ่าเจ้าของอู่กับเด็ก
เจ้าของอู่
ที่อู่
อื
ครับครับครับ
ม
ตอนตอนนี้กระแสน้ำเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็ยังยังแรงค่อนข้างแรงครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนั่นอีกทีเนาะตอนนี้ผมขออนุญาตไปพบตำรวจก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
ให้ข้อมูลในเรื่องไหนบ้าง
ก็ยังยังไม่รู้เลยครับตำรวจเขาขอให้มามามาหาก่อนครับมาพบมามาพบก่อนตอนนี้นะครับขอบคุณมากครับ
โดยปกติเนี่ยกระแสน้ำจะลดลงไหมฮะถ้าถึงช่วงเวลาช่วงเย็นแล้ว
ถ้าต้องดูน้ำขึ้นน้ำลงอีกทีมาตราของน้ำนะครับ ครับ
ตอนนี้แสดงว่ามีภาวะที่น้ำน้ำจะเข้าหรือว่ายังไง
ก็น้ำเนี่ยตอนนี้ก็คือเมื่อเช้าเนี่ยมันขึ้น แล้วก็ตกเย็นลงก็น่าจะลดลงนะครับครับผม
ทิศทางน้ำไหลไปทางด้านไหนคะ
คือน้ำน้ำขึ้นน้ำลงก็อยู่ที่กระแสน้ำนะครับ ถ้ามาจากทะเลเนี่ยทิศใต้เนี่ยมันก็จะขึ้นมาก็จะวิ่งไปทางเหนือ แต่ถ้าน้ำลงก็จะวิ่งไปทางใต้ ครับผม
แล้วจากเมื่อเช้านี่คือน่าจะเป็นทางทาง
เนาะ ตอนเช้าน้ำมันทรงตัวครับแล้วก็ตอนที่นักปฏิบัติการเข้ามาก็อยู่ทรงตัวอยู่น้ำไม่ขึ้นไม่ลงเนาะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ